ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง chefyut finland นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประเทศฟินแลนด์นะครับ กลับมาจากไทยแล้วครับผม มาได้ประมาณ 10 มื้อนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศร้อนนะครับ หน้าร้อนของประเทศฟินแลนด์นะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ผมอยู่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ซึ่งตอนนี้น้ำมันรถผมเบิดพี่น้อง ผมก็จะเอารถมาเติมน้ำมันเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกก็คือผมต้องไปเอาเงินไปหยอดกันครับพี่น้อง ก็คือเติมน้ำมันคล้ายๆกับบ้านเราพี่น้อง ต้องเอาเงินไปหยอดหรือว่าจะใช้บัตรก็ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้ลมกะแฮงนิดหน่อยนะครับ ลมหนาวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาเงินไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาเงินไปหยอดตู้เนาะ เป็นปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันประเทศฟินแลนด์นะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเติมประมาณ 60 นะครับพี่น้อง นี่ได้เงินมา 60 ต้องเอาเงินเข้าไปหยอด ใส่เงินเข้าไปครับพี่น้อง ปึ๊บ 10 ยูโร ตามด้วยแบงค์ 50 ปั๊บ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็เลือกตู้พี่น้อง เลือกตู้ว่าเราจะเติมตู้ไหน ตู้ที่ 5 เนาะ รถผมจอดอยู่หม่องนั้น เป็นตู้ที่ 5 ครับพี่น้อง เลือกตู้ 5 ทีนี้เราก็เติมน้ำมันอะไรดี ก็คือรถคันนี้จะเติม 95 นะครับพี่น้อง เพราะว่า E5 ก็ได้ E10 ก็ได้พี่น้อง มันเขียนบอกอยู่เนาะ นี่เขาจะเติม E10 นี่ครับพี่น้อง เติมทั้งเบิด 60 ยูโรเนาะ เมื่อกี้ผมเติมเข้าไป 60 ยูโร ปั๊มประเทศนี้ครับพี่น้อง บ่มีเด็กปั๊มหรอกครับ เราต้องเติมเองครับ เราต้องเป็นเด็กปั๊มเอง บ่มีผู้ใดมาเติมให้ ตอนมาแรกๆนะครับพี่น้อง ผมก็รอให้เขามาเติมให้ ก็บ่มีพนักงานมาเติมให้จ้ะ ก็เลยสังเกตเห็นว่า เออ รถคันอื่นเขาต้องเติมเองเนาะ นี่นะครับ ปั๊ม บรรยากาศปั๊มอยู่นี่ก็ประมาณนี้ครับ เงียบๆครับ อันนี้จะเป็นแมคโดนัลด์ครับพี่น้อง ปกติรถเขามาเติมน้ำมันปุ๊บ เขาก็สิเข้าไปซื้อของกินเนาะ นี่บรรยากาศปั๊ม นี่ตัวเลขผมเติมไปละ 38 ละ 39 ที่นี่ลิตรละ น้ำมันลิตรละ 1 ยูโรกับ 50 1 ยูโร 50 เซนต์ครับ 51 เซนต์นะครับพี่น้อง ปั๊ม บรรยากาศปั๊มน้ำมันอยู่ประเทศฟินแลนด์นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถบริษัทนะครับ ผมเอามาเติมน้ำมัน รถส่งกับข้าวนะครับพี่น้อง โอเค เหลืออีก 1 ยูโร 59 แล้วพี่น้อง นี่บรรยากาศมื้อนี้แดดออก แต่ว่าแดดออกก็บรรยากาศบ่ค่อยดีปานใดครับ ท้องฟ้าบ่เปิดมื้อนี้ อากาศเย็นครับพี่น้อง เรียบร้อยนะ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อย แล้วผมก็สิต้องไปส่งกับข้าวต่อนะครับพี่น้อง มาเติมน้ำมันเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาถ่ายคลิปอื่นๆ ให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับ ไปแล้ว